คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
มาแล้วค่ะ ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะนะคะ คุณครูบอกไว้ว่าวันนี้จะมีเกมมาฝากกัน แต่ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า เอาเป็นว่าไปหาคุณครูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูโปโป้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองทางบ้านด้วยนะครับ รวมถึงน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่นิตาด้วยครับ
วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรหรือว่าจะได้เล่นเกมคะ
ก็ไม่น่าจะได้เล่นเกมนะครับผม
อ้าว
<laughs> เพราะว่ามีคนทักมาทาง Inbox Chat นะครับ ในรายการ Funny Monkey นะครับ ว่าอยากจะให้ครูโป้เนี่ยช่วยสอนในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ สิ่งของ ซึ่งมันก็ตรงกับที่ครูโป้เนี่ยได้สอนไปก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของเศษส่วนด้วย
อื
นะครับผมเพราะนั้นอย่างที่ครูโป้บอกครับว่าเศษส่วนเนี่ยเป็นอะไรที่เอามาใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะ
ม
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบของเศษส่วนที่เราเรียนกันในห้องเรียนนะครับ แต่ว่าวิธีการคิดวิธีการมองเนี่ยมันก็คือเอาเรื่องของเศษส่วนเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองนะครับผมื
อ ม
อ่ะคราวนี้พอครูโปโป้พูดถึงคำว่าเศษส่วนแล้วพูดถึงเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับพี่นิตาจำได้ไหมเอ่ยว่าในการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้าง
อืม ต้องทำให้ส่วนเท่ากันค่ะ
อ่ะโอเคครับต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆเห็นอยู่ในตัวคณิตศาสตร์เนี่ยเราก็จะเป็นตัวเลขอย่างเดียวอย่างเช่นหนึ่งส่วนสอง สามส่วนห้า เจ็ดส่วนสิบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเวลาที่เราจะเอามาเปรียบเทียบกับของที่อยู่ในชีวิตจริงของเราเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นแค่ตัวเลขละแต่มันจะมีเรื่องของหน่วยนะครับอย่างเช่นถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบขนมเนี่ยก็อาจจะเป็นน้ำหนักเป็นกรัมนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบจำนวนเนี่ยก็อาจจะเป็นจำนวนชิ้นก็ได้
ค่ะ อื
นะครับ
ม
หรือว่าถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบเรื่องของปริมาตรก็อาจจะเป็นมิลลิลิตรหรือว่าเป็นลิตรก็ได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับอะไรเป็นหลักมากกว่านะครับ
อืมค่ะ
คราวนี้ในชีวิตจริงเราครับแน่นอนครับเราจะเปรียบเทียบไปทำไมถ้าเราไม่ได้ซื้อของถูกไหม
ถูก
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นแน่นอนครับในการซื้อของเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมขบเคี้ยวเป็นอาหารหรือว่าเป็นน้ำดื่มหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราต้องการสิ่งที่เรียกว่าคุ้มค่าที่สุด
ค่ะ
นะครับผมก็เลยมีน้องๆเนี่ยส่ง inbox มานะครับบอกว่าอยากให้พูดถึงเรื่องของการเปรียบเทียบสิ่งของพวกนี้ว่าอะไรที่มันคุ้มค่ามากกว่ากันอ่ะคราวนี้ครูโป้ยกตัวอย่างครับอย่างเช่นขนมขบเคี้ยวนะครับไม่บอกยี่ห้อละกันนะครับห่อเล็กราคาห้าบาทนะแต่ว่าห่อเล็กเนี่ยหนักสิบสองกรัม
ค่ะ อืม ค่ะ
ในขณะที่ขนมขบเคี้ยวอีกยี่ห้อเดียวกันนี่แหละห่อใหญ่ราคาสิบบาทครับแต่หนักยี่สิบห้ากรัมอ่ะคราวนี้น้องๆก็จะเห็นแล้วมีทั้งคำว่าหนึ่งห่อทั้งคำว่าราคาทั้งคำว่าน้ำหนักแล้วจะเอาอะไรมาเปรียบเทียบกันดีนะ
อืม น้ำหนักกับราคาดีไหมคะ
<laughs> เพราะว่าสังเกตนะครับว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่ครูโป้บอกว่ากล้วยหนึ่งหวีสิบห้าลูกกับกล้วยหนึ่งหวีห้าลูกเนี่ยมันคือเทียบเท่าหวีหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าขนาดกล้วยเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันกล้วยที่สิบห้าลูกเนี่ยอาจจะเป็นกล้วยลูกเล็กแต่ว่ากล้วยที่หนึ่งหวีมีห้าลูกเนี่ยอาจจะเป็นกล้วยลูกใหญ่นะครับมันก็เอามาเปรียบเทียบกันอาจจะยากนิดนึงนะครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าเราไปนับที่จำนวนลูกเนี่ยมันก็จะเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่าลูกเล็กกับลูกใหญ่เอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับเช่นเดียวกับขนมขบเคี้ยวครับห่อเล็กกับห่อใหญ่เอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้แน่ๆนะครับเพราะนั้นเราจะต้องมองในเรื่องของเศษส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหลักการง่ายๆเลยนะครับสำหรับในการเปรียบเทียบเศษส่วนก็เราจะเน้นเรื่องของการซื้อของเป็นหลักเพราะนั้นเราให้ตัวส่วนเป็นราคาให้ตัวเศษเนี่ยเป็นน้ำหนักหรือปริมาณของของชิ้นนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับ อย่างเช่นขนมขบเคี้ยวเนี่ยหนึ่งห่อราคาห้าบาทนะครับหนักสิบสองกรัมเพราะนั้นเราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ยังไงครับปริมาณหารด้วยราคานะครับหรือว่าตัวเศษคือปริมาณหารด้วยตัวส่วนที่เรียกว่าราคาอ่ะพินิตาครับได้เป็นเท่าไหร่ครับ
สิบสองส่วนห้า
อ่าสิบสองส่วนห้านะครับผมในขณะที่ขนมขบเคี้ยวห่อใหญ่นะครับราคาสิบบาทนะครับน้ำหนักยี่สิบห้ากรัมครับ
ยี่สิบห้าส่วนสิบ
อ่าโอเคตอนนี้เรามีตัวเศษส่วนสองตัวละก็คือสิบสองส่วนห้ากับยี่สิบห้าส่วนสิบเพราะนั้นของสองสิ่งนี้จะเอามาเปรียบเทียบกันก็คือต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันถูกไหมครับ
คูณสอง
อ่าคูณสองไปกับตัว
สิบสองส่วนห้า
สิบสองส่วนห้านะครับเพราะนั้นสิบสองคูณสองก็คือ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่นะครับห้าคูณสองก็คือสิบนะครับตอนนี้เราได้สิ่งที่เรียกว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับอันนึงคือยี่สิบสี่ส่วนสิบแล้วก็อีกอันนึงก็คือยี่สิบห้าส่วนสิบเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเปรียบเทียบได้แล้วครับว่าอันไหนที่มีค่ามากกว่ากัน
ค่ะ ก็คืออันไหนควรซื้อ <laughs> ควรซื้อสิบบาท
<laughs>
เพราะว่าได้ยี่สิบห้ากรัม
อ่าใช่ครับเพราะว่ายี่สิบห้าส่วนสิบเนี่ยมันมากกว่ายี่สิบสี่ส่วนสิบ
ค่ะ
นะครับก็เลยได้ว่าเอ่อขนมขบเคี้ยวห่อใหญ่เนี่ยมีปริมาณที่คุ้มค่ามากกว่านะพูดง่ายๆก็คือคุ้มกับการจ่ายเงินใช้คำนี้ละกันนะครับแต่บางครั้งเนี่ยในความเป็นจริงครับมันไม่ได้หมายความว่าของชิ้นใหญ่จะต้องถูกกว่าเสมอไปบางครั้งของชิ้นใหญ่ก็แพงกว่าก็มี
อืม ค่ะ ค่ะ
นะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวลองดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ครูโป้ไปแวะเซเว่นมาเลย <laughs> เพื่อหาดูสิ่งของราคาต่างๆนะครับอ่ะอันนี้เป็นเวเฟอร์ครับน้องๆคนไหนชอบกินเวเฟอร์หรือเปล่า
หนูชอบค่ะ
<laughs> นะครับอ่ะเวเฟอร์กล่องเล็กครับราคาห้าบาทครับหนักยี่สิบกรัมนะครับ
อืม
ส่วนเวเฟอร์กล่องใหญ่นะครับยี่สิบบาทครับหนักหนึ่งร้อยกรัม
อื
นะ
ม
อ่ะโอเคครับพี่นิตาครับเพราะฉะนั้นอะไรคุ้มค่ามากกว่ากันก็ต้องมองในเรื่องของเศษส่วนเช่นเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ก็คือเอาน้ำหนักเป็นตัวเศษแล้วก็เอาราคาเป็นตัวส่วนนะครับเสร็จแล้วเราก็มาทำตัวส่วนให้เท่ากันเพราะนั้นอันแรกคือยี่สิบส่วนห้านะครับส่วนอีกอันนึงคือหนึ่งร้อยส่วนยี่สิบเพราะนั้นทำตัวส่วนให้เท่ากันทำตัวไหนดี
เป็นตัวส่วน อืม ค่ะ อืม ตัว ห้า คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ
อ่ะโอเคครับตัวห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นห้าคูณสี่เท่ากับยี่สิบเราก็เอาสี่ไปคูณกับน้ำหนักด้วยเพราะนั้นจะได้น้ำหนักเป็นแปดสิบกรัมก็คือแปดสิบส่วนยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยส่วนยี่สิบอ้าวเวเฟอร์กล่องใหญ่ก็ยังคุ้มค่ากว่าสิ
ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะมองในเรื่องของความคุ้มค่าว่าซื้อของที่คุ้มค่ากว่าเนี่ยเราก็จะคุ้มเงินใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันมีเรื่องของปริมาณเข้ามาเกี่ยวข้องครับบางคนอาจจะอยากกินแค่นิดๆหน่อยๆนะครับก็อาจจะไม่อยากได้ความคุ้มค่าครับแต่อยากได้ความหลากหลายก็ไปซื้อเวเฟอร์กล่องละห้าบาทนะไปซื้อขนมขบเคี้ยวห่อละห้าบาทไปซื้ออะไรเพิ่มเติมให้ได้ยี่สิบบาทก็เท่ากับว่าเราได้กินของสี่อย่างในราคายี่สิบบาทถึงแม้อาจจะไม่ได้คุ้มค่าครับแต่ว่าเราได้ความหลากหลาย
อืม ค่ะ อืม อืม ได้ปริมาณน้อยกว่า แต่ได้กินหลากหลายอย่างกว่า
อ่าใช่นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของของสองสิ่งนะครับที่เราอยากรู้ว่าอะไรที่มันคุ้มค่ามากกว่ากันนะครับโดยที่เราก็ใช้หลักการเศษส่วนที่ครูโปได้สอนไปเนี่ยแบบง่ายๆนะครับเพียงแต่ว่าของต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นเลขลงตัวอย่างที่ครูโปยกมาให้ดูนะครับบางอันก็อาจจะคิดเลขยากนิดนึง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นถ้าน้องๆเนี่ยมีมือถือหรือว่าเครื่องคิดเลขนะครับเดินเข้าเซเว่นเลย <laughs> นะบอกหนูจะมาซื้อของค่ะหยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาหนึ่งเครื่องกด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 เพื่อดูว่าอันไหนคุ้มค่ากว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
จริง ๆ แล้วพี่นิตาว่า เอากระดาษปากกาไปด้วยดีกว่าค่ะ
โอ้กระดาษปากกาน่าจะลำบากนิดนึงนะเพราะว่า
คิดไม่ออกเดี๋ยวลืมไง
<laughs> จำไว้ง่ายๆครับก็คือเวลาเราต้องการหาความคุ้มค่าของสิ่งของนะครับที่เป็นพวกขนมน้ำดื่มหรืออะไรก็ตามนะครับให้เราเอาปริมาณนะครับคำว่าปริมาณเนี่ยก็หมายความว่าอาจจะเป็นความหนักก็ได้เป็นความจุก็ได้หรือเป็นความยาวก็ได้เหมือนที่เราเรียนไปในเรื่องของมาตราวัด
ค่ะ
นะครับแล้วก็หารด้วยจำนวนเงินนะครับตัวเศษก็คือเป็นปริมาณตัวส่วนเป็นจำนวนเงินนะครับแล้วเราก็ปรับตัวส่วนเนี่ยให้เท่ากันเราจะได้ว่าถ้าอะไร มีค่ามากกว่าตัวนั้นก็จะคุ้มค่ามากกว่าครับผม
ค่ะ
แต่ว่าต้องเปรียบเทียบในหน่วยที่เหมือนกันด้วยนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ครูโปโป้เปรียบหน่วยที่เป็นกรัมก็ต้องเป็นกรัมเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับผม
ก็ต้องเอาไปใช้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้จะเข้าเซเว่นก็จะต้องหยิบเครื่องคิดเลขไปด้วย
<laughs>
มือถือเปิดโหมดเครื่องคิดเลขด้วยนะคะ จะได้เลือกเอาว่าวันนี้อยากกินหลากหลายหรืออยากกินความคุ้มค่า หรือยังไงแต่บางทีน้องตัวเล็กคุณพ่อคุณแม่ก็คงอยากให้กินห่อเล็กๆก็พอ
อ่าใช่ครับผม
แต่เวลาหมดแล้วค่ะครู
ครับผม
ไปซื้อขนมเซเว่นกันไหมคะ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวไปซื้อขนมเซเว่นกันดีกว่าถ้างั้นเดี๋ยวครั้งหน้านะครับก็เดี๋ยวเอาเรื่องของการเปรียบเทียบมาให้ดูเมื่อกี้ครูโป้ยังติดไว้นิดนึงนะครับว่าของชิ้นใหญ่ไม่จำเป็นว่าจะต้องถูกกว่าเสมอไปหรือว่าคุ้มค่ากว่าเสมอไปนะครับเดี๋ยวครูโป้มีตัวอย่างนะครับแต่ว่าตัวอย่างชุดนี้อาจจะค่อนข้างคิดยากนิดนึงนะครับมาให้น้องๆได้เรียนรู้กัน
ได้เลยค่ะ งั้นวันนี้ขอบพระคุณคุณครูก่อนนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้